สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ DNA TV นะฮะกับ ARK Survival Evolved on Mobile นะครับ วันนี้เราจะมาทำการจับไดโนเสาร์อีกแล้วนะ นั่นก็คือจระเข้นั่นเอง จระเข้ยักษ์ซึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นนะ เขตป่าน้ำชื้น แล้วผมเลือกไว้แล้วแหละว่าจะเอาตัวไหน อ่าฮะ ซึ่งปกติช่องเรามักจะใช้ไดโนเสาร์แท้งเพื่อจับไดโนเสาร์ แต่วันนี้จะพิเศษหน่อย ก็คือเราทำการ จับด้วยตัวของเราเองโดยการวิ่งจู๊นั่นเอง ง่ายๆ สั้นๆ แต่ได้ใจความถ้าตายก็นั่นแหละ เก็บของมาไอ้นี่ใหม่ <laughs> ง่ายดี โอเค งั้นก่อนที่จะมืดเราก็เริ่มไปเลยนะ ก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม นี่ที่จริงกะว่าจะทำ ARK สัปดาห์หน้าเนี่ย คือมันเป็นสัปดาห์ที่ปิดเทอมแล้วไง แต่ทีเนี้ยมีคนขอมา ก็เลยทำให้ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะบอกนั่นแหละ ใช่ไหมนั่นน่ะ ตัวนั้นแหละ ผมอยากได้ตัวนั้น จะเอาตัวนั้นแหละ ก่อนอื่นก็ต้องฆ่าตัวที่มันเป็นเสี้ยนหนามก่อน อะไรที่มันเป็นเสี้ยนหนามเราไม่ควรปล่อยเอาไว้นานๆ นี่ เคยลูก200 เมตรไหมฮะ เฮ้ย ลูก200 เมตร ไม่ค่อยแรงว่ะ ลูก200 เมตรไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มาละ ซูมเล็ง ยิง เอาไม่ถึงว่ะ โห แม่งไปหลบหลัง airdrop กันไปวัยรุ่น นั่นไง โดนแล้ว อุ๊ย แม่งกระโดดได้ด้วย นี่เขาเรียกว่าสไลด์ยิง ยิง ยิงฟรี อีสปอร์ต ฮะ ฮะ easy easy เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ก๊อปปี้ ก๊อปปี้คุง ตายซะ เฮ้ย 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 มันจะตายแล้ว ไม่ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห มันจะตายตอนนี้ไม่ได้ โอ้โห ตอนนี้เราก็ได้จับมันมาแล้วนะ จระเข้ยักษ์ โอ้โห จะตายไหมเนี่ย เฮ้ย เราต้องอย่าให้การโจมตีของเราถึงตัวมันเด็ดขาด เราต้องระวัง เรา loot airdrop สักหน่อยดีกว่า airdrop เริ่มแรก จะมีอะไรไหมเนาะ โอ้โห เสื้อผ้า ไม่มีอะไรดีเลย ไม่ได้เอาแมงกะพรุนมาด้วย เดี๋ยว ก็ไม่ได้มีประวัติมันนะ แต่ผมคิดว่า <laughs> ปกติเวลาเราจับไดโนเสาร์อะไรเราจะมีประวัติใช่ไหม แต่ผมรอบนี้ผมไปหาประวัติมันไม่เจอว่ะ ผมเอาชื่อมันชื่อเนี่ยเลยนะ ไปหามันไม่เจอว่ะ ที่รู้ๆก็คือมันเป็นจระเข้ยักษ์อะเป็นสายพันธุ์จระเข้ยักษ์อะซึ่งในปัจจุบันไม่มีแล้ว ที่รู้นะที่ผมพอรู้มาก็คือมันเป็นจระเข้ยักษ์ที่ไม่มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ก็คือสูญพันธุ์ไปแล้วนะ แต่ บางทีตามตำนานพื้นบ้านของแต่ละประเทศ มันก็พอมีจระเข้ยักษ์อยู่เนาะ ก็ประมาณนั้น ส่วนที่ขี่ของมันก็อยู่เลเวล 35 นะฮะ นี่ปลดล็อก 15 นี่ก็ปลดล็อกให้ดูเลย ไหนใช้อะไรครับเอ่ย ใช้ซีเมนต์ 20 หนัง 20 ไฟเบอร์ 75 ก็สนใจ น่าสนใจดีนะฮะ ตอนนี้ก็มืดแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะ ตัดไปทีตอนที่ได้มันเลยนะครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้จระเข้ของเราก็ได้ทำการตื่นแล้วนะฮะ เนื่องจากว่ามันเป็นเวล2มันเลยจับง่าย ที่ผมเลือกจับเวล2นี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะมันอัพเวลได้ง่ายมาก การจับเวลสูงๆบางทีมันอัพเวลได้ยาก ต้องเข้าใจเนาะ นี่แล้วผมก็ได้ครับที่ขี่มันมาเรียบร้อยแล้วด้วย นี่บอกเลยว่าดูพังงาด ดูพังงาดมาก บอกเลย ก่อนอื่นก็ต้องเพิ่มเลือดกัน น้ำหนักมันจะรับน้ำหนักผมได้ไหมเนาะ มันรับได้ว่ะ แต่มันจะไม่ค่อยพลิ้วดิ เอ้ยใช้วุธได้ เดี๋ยวผมเอาของในตัวเก็บก่อน เอาลูกธนูเก็บ ไข่เก็บ โล่ไว้ ออก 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 กระติกน้ำเอาไว้ก่อนแล้วกัน แผนที่ไว้ น่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะ โอ้พลิ้ว กิวกัดโดดงับเหรอ อุ้ยกิน stamina เยอะไม่ใช่น้อย กิน stamina เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนนะฮะ กิวงับ กัดต้นไม้ขาดไหมไม่ขาดหรอก ตีช้าอยู่เหมือนกันนะ นี่อะไรเนาะ เราไปเล่นยาก โอ้ มันไม่ได้งับอ่ะ แต่ซาไม่เห็นมันแรงนะ โอ้ ไป เรามาลองของกันเลยดีกว่า เทสดี ยังไม่ได้ลอง ถ้าจำไม่ผิดมันว่ายน้ำโคตรไวเลยนะ เดี๋ยวจะพุ่งใส่เลย โอ้ เลือดร้อยกว่ารถแรงอยู่ เล่นไป อุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้น2ฮิตหรือเปล่า โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะ damage แน่นอน damage ตอนพุ่ง รู้สึกว่ากัดธรรมดาจะแรงกว่าเยอะเลยเฮ้ยมันหนี หนีไปไหน โอ้ stamina หมด ลูกซอง100 เมตร โอ้โหไม่ถึงว่ะ ลูกซอง100 เมตรก็ยังไม่ถึง เฮ้ยไปไหน จะไปไหน โอ้โหแม่งหนีไปแล้ว ได้เดี๋ยวลงทะเลเมื่อไหร่มึงตาย เราจะตามมันนะเพราะถ้าเกิดทางที่มันไปมันคือน้ำเพราะฉะนั้นเราจะทดสอบกันว่ามันวิ่งมันแน่ว่ายน้ำอุ้ยแต่ว่ามันก็วิ่งเร็วไม่ใช่น้อยเนี่ยถ้าเกิดผมเอาของหมดออกทั้งตัวนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย น่าจะวิ่งเร็วสุดๆเลยมั้งเนี่ย แม่งลงไปหาฉลามอีก อ้าววอนซะแล้ววอนซะแล้ว ลงไปลงไป สัตว์บกที่อยู่ในน้ำมันจะวิ่งช้าเว้ย หยุดว่ายน้ำช้าเดี๋ยวขอดูความเร็วสิ โอ้โห เร็วสุดยอด ไม่ใช่น้อย เฮ้ยทำเป็นเล่นแม่งเร็วอยู่นะเนี่ย ใช้ skill ใต้น้ำไหม ไม่ได้ ใช้ skill ใต้น้ำไม่ได้ทุกคน แต่แม่งโจมตียากมากเลยแม่งวิ่งเร็วจัด ครั้งเดียวตาย แม่งกัดยากมากเลย แท้ เนี่ยแม่งว่ายไวมากเลยดูดิ โหแม่งว่ายไวจัดแหละพอๆฉลามเลยมั้งเนี่ย เงี้ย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 แม่งว่ายไวมากเลย เงี้ย เฮ้ยแม่งว่ายไวจริง มันเป็นเล่น airdrop แม่งลงมาในน้ำว่าซั่น มีงู เฮ้ยแม่งก็ยังว่ายเร็วอยู่ อะไรนะหมดโปรแล้วเหรอ งับงับ เราไปฟัดกับจระเข้รุ่นเดียวกันเนี่ย ถ้ามาคาโบซูคัสนี่ คาโบซูคัสอย่างนั้นเหรอ เวลผมจะตันเวลผมจะอัพแล้วอะ ไปซัดกับจระเข้ดีกว่าเราไม่สนใจคาโบซูคัสหรอก เราซัดกับจระเข้รุ่นเดียวกันดีกว่า งูแล้ว สู้ครับ จะสลบบอเนาะทีนี้ แล้วก่อนอื่นก็อัพเลยดี damage ขึ้น7ว่าอัพเลือดก่อนดีกว่า จะสลบซะแล้ว ไม่นะอย่าเพิ่งสลบนะลูก ถ้าไม่โดนงูกัดอีกทีผิดพลาดทางเทคนิคนะ สวยละ เราต้องให้ไดโนเสาร์มาสู้เองซะละ ว่าสลบแน่เลย ทั้งคนขี่ ทั้งไดโนเสาร์ว่าสลบคู่แน่เลย เฮ้ยไม่โดนแล้ว เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผม เพื่อนมันทักมาพอดี อดเลยอ่ะเมื่อกี้แม่งกำลังมันๆเลย ไม่เป็นไร มา คาโป คิดว่าเจ๋งเหรอ อ้าวถ้ากระโดดพลาดอย่างนี้ไม่มีต่อแล้วเว้ย มา เตะเข้าไป ไหนว่าจระเข้อีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้เห็นจระเข้อีกตัวอยู่ดีๆเลย รี stamina แป๊บ เราต้องฟัดจระเข้อีกตัวหนึ่งให้ได้ฮะ เราจะไม่ยุ่งกับพวกนั้นเด็ดขาด เดี๋ยวแม่งสลบ โดนอีกทีเดียวนี่เจืองสลบเลยนะเนี่ย อีกตัวหนึ่งแม่งอยู่นู่นน่ะอยู่ในที่ที่แม่งไม่ควรอยู่ เอ้ยแม่งมาจนได้ จะหัวหรือก้อยก็ว่ามา เฮ้ยมันมีท่าสะบัดด้วยนี่ว่า เนี่ยหมุนตัวเฮ้ยเพิ่งเห็น รี stamina เฮ้ยไม่น่าสลบหรอกเฮ้ยแม่งอึดใช้ได้เลยเนี่ย กัดกับตัวอะไรอยู่ไม่สนแล้ว หมุนนี่หมุนหมุนควงสว่างควงสว่าง หมุนควงสว่าง ขอหมุนอีกทีนึง <laughs> แม่งหมุนก่อนสลบโคตรเท่บอกเลยวิตัวนี้เป็นสีดำล้วนว่ะโอ้โหอุ้ย กำลังชื่นชมสีอยู่ดีๆ ตัวขัดแข้งขัดขาเอ้ย ตัวขัดแข้งขัดขา ไหนงูอีกตัวหนึ่งเผื่อเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้มาเคลียร์มาจบๆกันดีกว่ามาทำให้มันจบเลยดีกว่าไปไหนล่ะ ช่างมัน ไดโนเสาร์สลบไปแล้ว โอ้โห ทำไมตอนผมหาตัวสีสวยๆแม่งไม่เจอวะแม่งมาเจอตอนจะฆ่าเสียดายอยู่เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนวะขึ้นมาจากไหนวะ สีนี้ก็สวยไหมเนาะเสียดาย ไม่เป็นไรแต่เราได้สีจระเข้ที่เป็นสีเขียว ดำเขียวก็ดูเข้ากับบรรยากาศดีเนาะ ผมเลือกตัวนี้ก็เพราะมันเข้ากับบรรยากาศนี่แหละ <laughs> โอเคฮะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DNA TV นะฮะ แล้วเราจะกลับมาทำคลิปใหม่อย่างแน่นอนนะ บาย แล้วเจอกันครับ บาย คลิปหน้าเป็น ARK นะฮะ เป็นการจับสไปโน EP ที่ไหนไม่รู้แต่เป็น part 2แน่ๆ เพราะสไปโนตัวเก่ามันตัวแตกไปแล้ว เดี๋ยวจะอธิบายว่าตัวแตกเพราะอะไรใน part หน้านะ บาย แล้วเจอกัน บาย